ไม่ต้องห่วงบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เงินซื้อสินค้าเพิ่ม 500 บาททุกคนนาน 3 เดือน รอรับรอบแรกเดือนตุลาคม 63 ได้รับวันไหน อัปเดตข้อมูลล่าสุดกันเลยครับนางสาวกาญจนาตั้งประกรณ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายภาษีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่าตามที่ที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือว่าศูนย์สบส ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งได้มีมติเห็นชอบสำหรับหลักการมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไปครับซึ่งสำหรับมาตรการนี้ก็คือมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีรายได้น้อยที่ผ่านการเห็นชอบในครั้งนี้เรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากปกติเพิ่มให้อีก500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับโดยกระทรวงการคลังจะนำเสนอโครงการนี้ให้ที่ประชุมครม.เห็นชอบวันที่ 22 กันยายน 63 และจะดำเนินการจ่ายเงินเพิ่มเติม 500 บาทเป็นเวลา 3 เดือนติดต่อกันซึ่งจะส่งผลให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มเติมรวม 1,500 บาททุกคนครับสำหรับเงื่อนไขบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเพิ่ม 503 เดือนนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มในรอบนี้ได้แก่ใครบ้างนั่นก็คือผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดทุกคน 14 ล้านคนทั่วประเทศครับได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้แก่ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันหรือรวมแล้วจำนวน 1,500 บาทต่อคนครับจากปกติผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 200-300 บาทต่อเดือนโดยมีรายละเอียดคือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีซึ่งมีจำนวน 3,600,000 คนนั้นปกติจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเพิ่ม 500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนได้รับเป็นจำนวน 800 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีซึ่งมีจำนวน 10 ล้าน3แสนคนปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเพิ่ม 500 บาทเป็นเงิน 700 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ วงเงิน 500 นี้กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดวงเงิน 500 บาทดังกล่าวออกมาเป็นเงินสดได้ครับแต่สามารถใช้รูดซื้อสินค้าแทนเงินสดได้นั่นเองครับ จะได้เงินเมื่อไหร่ ปัจจุบันขั้นตอนการนำเสนอโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่เสร็จสิ้นครับ โดยหลังจากนี้จะมีการนำเสนอโครงการต่อครม.หรือคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 จึงคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินงวดแรกได้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ครับงบประมาณที่ใช้มาจากไหน โครงการนี้ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 21,000 ล้านบาท นำมาจากเงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในกรอบวงเงิน 400,000 ล้านบาทครับ ถ้าได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม 500 บาทแล้ว จะได้รับแจก 3,000 บาทอีกหรือไม่ ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินเพิ่ม 500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับเงินแจก 3,000 บาท หรือโครงการคนละครึ่งครับ เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วนั่นเองครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับเงินเพิ่ม 500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมรับ 1,500 บาทสำหรับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งยืนยันว่าได้ทั้งหมด 14 ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งคาดหมายว่าจะได้รับพร้อมกันในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่มีประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ